สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ ตอนนี้แก้ไม่ถึงเวลายำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีเจ๊หนึ่ง
ดีค่ะ กำลังกินหมี่ผัดอยู่อ่ะ
เจ๊หนึ่งพาไปดูวัตถุดิบหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
แบบน้ำคำหนึ่ง
นี่นะครับ แซลมอนนะเจ๊หนึ่งนะ
เต็มปากเลย
<laughs>
แล้วก็กุ้งสุก
แล้วก็มี กุ้งสุก
ไข่เยี่ยวม้า หมึกไข่
หมึกไข่
ไข่แมงดา
แล้วก็ แมงดา
แล้วก็ไข่ปูไข่ปลา จ้ะ ไข่ปู
แล้วก็มีพวก
ปูม้ากุ้งสดแล้วก็ปูสุกนะคะ
นี่นะครับ
ก็ยังมีไข่แดงเค็มนะคะนี่ แจ่มมาก ก็ที่ขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นกระท้อนนะคะ
กระท้อนนะครับทองกำมะหยี่ เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับสวัสดีเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ กับเมนูแซลมอนไข่ปลาผลไม้รวมปลาร้านะคะ
วันนี้ผลไม้หลากหลายมาก อันนี้ทำน้ำยำไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต่อด้วยแซลมอนนะคะ
นี่นะครับ
เรียบร้อยค่ะกับไข่ปลาแซลมอนผลไม้รวมจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เรามาต่อกันเลยนะครับ
เมนู กับเมนูปูม้าไข่ปูไข่แมงดาปลาร้าผักรวมนะคะ นี่เรามาทำน้ำยำก่อน
ปูม้าสดนะครับ
ปูม้าสดจ้ะ
ตอนนี้เราไม่ขาดเลยนะปูม้าสุกเนี่ยนะมีทุกวันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ปูสุก แล้วก็ปูม้าสด
ปูสุก เป็นปูทะเลนะครับปูสุกก็ปูทะเล
ช่วง นี้จะเป็นหน้าปูม้าแล้วมันก็เลยไม่ขาดของนะคะ ต่อด้วยผักรวม
รวมนะคะ
ได้ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว มาต่อด้วยไข่ปูนะคะ ต่อด้วยไข่ปูค่ะ แล้วก็ต่อด้วยไข่แมงดานะคะสวยมาก จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าไข่ปู ปูม้าสดไข่ปูไข่แมงดาจ้ะ เรียกผิดจ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปค่ะ นี่ทั้งหมดรอบนี้แล้วยังไม่รู้จะมาส่งให้อีกเมื่อไหร่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้มันติดน้อยพันทองกำมะหยี่อ่ะที่หนึ่งจะใช้กระท้อนห่อทองกำมะหยี่เนื้อมันจะเยอะ เวลายำแล้วเม็ดมันเราไม่ต้องการกินเม็ดส่วนมากเราจะต้องทานเนื้อเปลือกไงมันอร่อยนุ่ม แล้วก็มีความเปรี้ยวที่นิดเดียวแล้วมันเข้ากันยำพอดีเลย เขาบอกปีนี้ได้น้อยมากหมดไว ยังเหลืออีก2รอบได้ไหม ลูกเดียวก็เต็มกระปุกแล้วเนี่ย จ้าเรียบร้อยนะคะนี่
หอม
ใช้หอมกระท้อนนะพอใส่ปลาร้ายิ่งเข้ากันจ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูกระท้อนปูม้านะคะกระท้อนลูกใหญ่มากจ้ะเรียบร้อยค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
จ้ะกับหมึกไข่ไข่ปลาข้าวโพดมะม่วงนะคะ
ปลาร้าไหมคะ
ใส่ปลาร้าไหมคะลูกค้าจ๋า
ใส่ไหมใส่ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ ไข่ปลานะคะเมนูนี้ ไข่แน่นมาก ข้าวโพดกับมะม่วงนะคะ มีหมึกไข่นะจ๊ะเดี๋ยวต่อด้วยไข่ปลาจ้ะ จะเรียบร้อย
ให้แม่ถ่ายหน่อย
จะเร
ได้ถ่ายไหมี
ยบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาหมึกไข่ค่ะ
แม่ถ่ายหน่อย
จ้ะเมนูต่อไปค่ะ นี่ค่ะแซลมอน เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
อยู่ไกลไหมครับ
ของทอค่ะ บ้านทับ
อ๋อไม่ต้องแยกก็ได้ครับถ้าอยู่นี้ไม่ต้องแยกเข้าเนื้อพอดี ถ้าอยู่ต่างจังหวัดต้องแยกไปครับ
ข้าวโพดมะม่วง มีกุ้ง
นี่เมนูอะไรจ๊ะหนึ่ง
โอ้ลืมเลยมีกุ้งสดหมึกไข่ แม่ค้ากระท่องแล้วก็ลืมใช่จ้ะ
แล้วก็แซลมอนไหม มันก็ว่าอยู่
กุ้งสดหมึกไข่ไข่ปลา แล้วก็มีข้าวโพดมะม่วงไหลบัวให้อะค่ะลูกค้าจ๋า ต่อด้วยไข่ปลา แล้วต่อด้วยแซลมอนนะคะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ จ้ะ จ้ะ เมนูต่อไปจ้า อันนี้500เพิ่มอะไรคะแม่ แซลมอนบวกอะไรเพิ่มคะ ปวดหัวมันล้างๆเจ๊ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แต่เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดนะคะ โอ้ยอึ๊บอึ๊บ กุ้งสดแซลมอนหมึกไข่ไข่ปลาจ้ะ เอ๊ะวันนี้มาแต่เมนูนี้ มีป่ะเนี่ยไม่มีเลยตัวเล็ก หมึกไข่ไข่แน่นมาก มีหมึกไข่นะคะไข่ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดค่ะ อันนี้จะใส่ ไหลบัวข้าวโพดนะจ๊ะ
ต้องไปนั่งกันไปลูกไป กินข้าวยัง กินก่อนไป
จ้า ต่อด้วยไข่ปลานะคะ
ไข่ปลา
ท้ายด้วยแซลมอน
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนกุ้งสดค่ะ จ้า เรียบร้อยค่ะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปจ้า
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กับเมนูกุ้งสุกไข่ปลาค่ะ
กุ้งสุก ไข่ปลานะครับ ไม่นานนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับ กุ้งสุกแล้วนะจ๊ะ
จ้าต่อด้วยไข่ปลาจ้า
ต่อด้วยไข่ปลานะครับ นี่นะครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาไม่ล้านะคะผักรวมจ้า
ไข่ปลาและไข่ปู
ไข่ปูจ้ะ ทำไข่ปลามาเยอะแล้วไงวันนี้ก็เลยจำว่าไข่ปลา หมึกไข่กับไข่ปูนะคะ
หมึกไข่ไข่ปูไม่ปลาร้านะครับเมนูนี้ แต่ว่าสีพริกได้อยู่นะเจ๊หนึ่งนะ
ผักรวมจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูนะคะผักรวมจ้าไม่ล้านะจ๊ะ
ครับ
จ้าเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกปูม้าสดกุ้งสุกค่ะ ปูไข่ด้วยนะคะนี่ ไข่แน่นเต็มกระดองเลย นี่ก็ผักรวมปลาร้านะคะเผ็ดกลางจ้า แต่เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสุกค่ะผักรวมจ้ะ ปูไข่ด้วยนะคะอันนี้ฉ่ำๆเลยค่ะเมนูต่อไปจ้า เรียบร้อยค่ะ จ้ะเมนูต่อไปนะคะกับเมนูยกร้านนะคะ แล้วก็ต่อด้วยยำหกไข่ แซลมอนนี่ยำธรรมดาหรือว่าพิเศษคะ200หรือ350คะ
ยกร้าน
จะเอาพิเศษนะคะจ้ะ
จัดหนักเลย
นี่หนูดูเจ๊หนึ่งมา2 ปีแล้วหนูเพิ่งจะมาวันเนี้ย
เดี๋ยวปลาหมึกกันหนูจะไม่คิดเพิ่มนะคะพอดีวันนี้ไม่มีกั้งเดี๋ยวเบิ้ลปลาหมึกไปให้เลย แทนกั้งไป
ลูกค้าบอกว่าดูเจ๊หนึ่งมา2 ปีแล้ว
หนูดูมา2 ปีหนูเพิ่งจะมาวันเนี้ย
นะ ดูกว่าจนจะได้มาใช่ไหม จะยกร้านนะลูกค้าขอเบิ้ลหมึกแต่วันนี้เราไม่มีกั้งเราก็จะเบิ้ลปลาหมึกให้ไปเลยนะคะ แทนกั้งสุกไปเลย ลูกค้าขอเป็นแค่ข้าวโพดไหลบัวใช่ไหมคะ
2 ปีนี่ก็ไม่ต้องสอนแล้ว สั่งอะไรแบบ
<laughs> สั่งมาเป๊ะ
ได้อยู่แล้ว
ๆนั่งดูเหมือนสั่งในจอทุกวันเลยนะ กินยำมาม่าแทนไปก่อนหรือเปล่าคะ
<laughs>
<laughs> บางคนนี่บอกว่าตอนดึกนี่เปิดเจอนะต้องต้มมาม่าหรืออะไรกินแล้วดูว่าเป็นยำอะไร ลูกค้าหลายท่านเลยอยู่ที่ไหนคะ บ้านแพ้ว อันนี้เราเบิ้ลหมึกให้นะ
หมึกไข่นะ
แทนกั้งไปเลยก็ไม่ต้องคิดเพิ่มค่ะคิด1,500ปกติถ้ามันมีกั้งก็จะต้องคิดเพิ่มไง นี่เราไม่ต้องเพิ่ม กำลังจะถามอยู่พอดีหันมาเห็นไอ้นี่นะคะเบิ้ลหมึกไข่
ยกร้าน โอ้โหยกเลยไป อุ้ม ไข่ป้า
มาต่อด้วยไข่เยี่ยวม้านะคะ
ต่อด้วยไข่เยี่ยวม้านะครับ
ต่อด้วยไข่แมงเค็มค่ะ แล้วยังกิน6ไข่อีกนะ ไม่ธรรมดา เอาให้คุ้มสะใจที่2 ปีที่ดูมาใช่ไหม <laughs> จ้าต่อด้วยแซลมอนนะคะ
สภาพสัตว์ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นี่จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูยกร้านค่ะ
ทานแซลมอนหน่อยนะ
จ้า
โอ้โห
จ้า แน่นๆเลย จ้าเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับกับหกไข่นะครับ
กับเมนู6ไข่ข้าวโพดนะคะลูกค้าเจ้าเดียวกันเลย บอกว่าดูมา2 ปีจัดให้คุ้มนะคะ กับเมนู6ไข่จ้า
แต่ว่าลูกค้าชอบกินข้าวโพดนะเจ๊หนึ่ง
ใส่ข้าวโพดอันนี้เน้นข้าวโพดล้วน ไข่ที่1นะคะหมึกไข่จ้า ไข่ที่2ต่อด้วยไข่เยี่ยวม้าจ้า ทานกี่คนคะ
สี่คน
ยุ้ยลูกค้า4คนขอจานแบ่งด้วยนะจ๊ะ มา4ท่านสั่งซะเมนูจุกหมดเลยนะ กินเผื่อคนที่บ้านด้วยเปล่า จัดจุกเลยแม่ค้ากลัวเลย ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า แล้วก็ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปูนะคะ จ้ะเรียบร้อยกับเมนู6ไข่ค่ะจุกๆไปเลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ จ้า เมนูต่อไปนะคะเมนูปิดท้ายของเจ้าเดิมนะคะเมนูสุดท้ายยังไม่จบนะคะกับเมนู แซลมอนพิเศษจ้า
ก็ของเขาคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ3กระปุกรวดเลย พ่อบอกว่าเหนื่อยแล้วเนี่ย ตอนสั่งไม่ได้คิดไง ตอนเห็นนี่จะกินหมดไม่ว่าพ่อ
เขาไม่รู้กับแม่เลยนะเขาบอก
เปล่าพ่อนั่งเครียดกูจะกลับไปทำอีกเท่าไหร่วะเนี่ย
<laughs>
นี่เลยฉ่ำๆน้ำยำก่อนนะคะต่อด้วยแซลมอน2ชิ้นนะคะพิเศษจ้ะ
ฝากเข้าไปกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok จ้า ครับสำหรับวันนี้นะครับผมและเจ๊หนึ่งก็ต้องฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า กับแซลมอนพิเศษนะเจ๊หนึ่งนะ
พิเศษจ้ะ ไม่ไข่ปลาพิเศษก็แซลมอนพิเศษนะคะร้านเรากับหมึกไข่พิเศษนะคะ
เมื่อวานก็ไข่ปลาไป5กระบวย
ใช่แล้วก็หมึกไข่ตัวใหญ่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ามาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ชอบเวอร์นะลูกค้าเราเนี่ย
ใช่ที่ร้านมาจะชอบจัดเวอร์ จ้ะ
เนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
โอ้
ฝากสำหรับ FC ที่จะไปซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะคะดูเมนูได้แล้วก็ไปจัดเต็มได้กันเลยค่ะ16 17 18นี้นะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะ